วัสดีค่ะ ที่นี่พ่อใหญ่บุญฟาร์มจังหวัดสระแก้วค่ะ วันนี้พามาเก็บมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองกันนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้ล็อตนี้นะคะ จะถูกส่งไปที่เกาะช้างอะค่ะ มีออเดอร์มา สองร้อยกิโลนะคะ มะม่วงเป็นลูกมะม่วงไซส์จัมโบ้นะคะ สองลูก ได้หนึ่งกิโลค่ะ พามาชมบรรยากาศการเก็บมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองที่พ่อใหญ่บุญฟาร์มจังหวัดสระแก้วนะคะ อากาศดีๆหลังฝนตกค่ะ เราเก็บแล้วเราก็จะไปคัดที่บ้านนะคะ แล้วก็จะทำการบ่ม มะม่วงนี้แก่จัดมากแล้วนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ ดก เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองพันธุ์แท้นะคะ ลูกใหญ่ บ่มแล้วจะมีผิวสีเหลืองทองแล้วก็เม็ดลีบมากค่ะ ที่ฟาร์มเราจะแต่งมะม่วงน้ำดอกไม้ให้เป็นทรงต้นเตี้ยนะคะ เราจะได้เก็บง่ายๆ ดูแลง่ายๆ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก มะม่วงเราปลูก ด้วยวิธีแบบออร์แกนิกนะคะ ปลอดสารเคมี ปลอดยาฆ่าแมลง ปลอดยาฆ่าหญ้า ปลอดฮอร์โมน แล้วก็ปลอดสารเร่งค่ะ เพราะแปลงหญ้าที่อยู่ในสวนมะม่วงนี้นะคะ เราจะใช้เลี้ยงวัวอเมริกันบราห์มันนะคะ ตอนนี้หญ้ากำลังงามเลยนะคะ แปลงหญ้าลูซี่เราที่เราปลูกไว้นะกำลังงาม ปีนึงก็ได้ตัดประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะ ฝากติดตามพ่อใหญ่บุญฟาร์มด้วยนะด้วยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจจะอุดหนุนผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง หรือว่ากิ่งพันธุ์ของมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง เพื่อเอาไปปลูกไว้รับประทานหรือเอาไปปลูกไว้จำหน่ายนะคะ ติดต่อได้ที่พ่อใหญ่บุญฟาร์มจังหวัดสระแก้วค่ะ เรามีบริการส่งไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางส่งทั่วประเทศไทยนะคะ